หลังจากออกเดินทางจากเกาะคาลิปโซได้เพียงไม่กี่วัน โอดิสซีอุสก็ต้องเผชิญพายุลูกใหญ่ที่เทพโพไซดอนส่งมาเพราะยังโกรธเขาไม่หาย คลื่นยักษ์สูงเท่าภูเขากระแทกแพจนแตกเป็นเสี่ยงเสี่ยง แต่โอดิสซีอุสยังคงเกาะไม้ลอยผ่านทะเลกว้าง ด้วยสภาพร่างกายที่แทบไม่เหลือเรี่ยวแรง เทพีเลอูโคเทีย ปรากฏกายขึ้นกลางคลื่น มอบผ้าศักดิ์สิทธิ์ให้โอดิสซีอุส เพื่อช่วยให้เขารอดพ้นจากความตายครั้งนี้ หลังลอยอยู่หลายวัน เขาถูกคลื่นซัดเข้าฝั่งเกาะฟาเอเชีย ดินแดนที่สงบงดงามและผู้คนขึ้นชื่อเรื่องเรือเร็วและน้ำใจงาม โอดิสซีอุสหมดแรงจนเกือบขยับไม่ได้ แต่เจ้าหญิงนาอูซิกาอา ผู้กำลังซักผ้ากับเหล่านางกำนัล พบเขานอนสลบอยู่ริมชายหาด แม้จะหวาดกลัวตอนแรก แต่นาอูซิกาอา ก็กล้าหาญพอที่จะช่วยเหลือชายแปลกหน้า พร้อมสั่งให้นางกำนัลนำอาหาร น้ำและผ้าให้เขา โอดิสซีอุสได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากกษัตริย์อัลซินอยัส และราชินีอาเรต ผู้รับฟังเรื่องราวการเดินทางอันยาวนานของเขาด้วยความเห็นใจ ชาวฟาเอเชีย สัญญาจะใช้เรือเร็วที่สุดของตนพาเขากลับบ้าน ทำให้โอดิสซีอุสเห็นแสงแห่งความหวังเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี